รองอันดับ
สี่สามครับ
นี้เลยผู้ชนะเลิศรองอันดับสามนะฮะกรุงเทพนั่นเองสวัสดีค่ะเอาความรู้สึกก่อนวันนี้
ครับก็ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับเพราะว่าเวทีเนี้เป็นเวทีการประกวดครั้งแรกของผมในชีวิตเลยครับ
อืม
เพราะว่าไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับการประกวดเลยได้มีการอ่าพวกพี่พีดีเนี่ยได้มีการอ่าให้มาลงแล้วก็ทางกรรมการแข่งขันเนี่ยได้จัดขึ้นมาก็มีการ
อืม
train มีการปรับทัศนคติบุคลิกภาพทำให้ออกมา
อืม
เป็นผลเป็นแบบว่าเป็นเป็นคนขึ้นนะครับตอนนี้
เออ อ่าอยากให้ขอบคุณพี่เลี้ยงนะฮะแล้วก็ทุกกำลังใจเลยที่คอยสนับสนุนเรา
ครับก็สำหรับ ทุกๆคนนะครับที่เชียร์ผมหรือว่าพี่เลี้ยงพีดีหรือว่าทุกๆคนนะครับที่คอยให้กำลังใจผมจังหวัดกรุงเทพนะครับยังไงก็ ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับมีช่องทางติดต่อผมก็ อ่า
ฝากไอจีได้เลยค่ะฝากไอจีได้เลย
ไอจีก็สรพัฒน์หนึ่งสองสามนะครับ S O R A P A S หนึ่งสองสามครับ
ขอบคุณกรุงเทพมากค่ะบ๊ายบาย โอเค โอเค โอเค
นะฮะ โอเค ทางด้านนี้ให้ครบหกคนก่อนนะครับขอถ่ายรูปน้องให้ครบหกคนก่อนนะครับ ว่าพร้อมจะให้ถ่ายรูปบนเวทีแล้วนะครับเรียนเชิญได้เลยนะ
โอเค